รูม่านตาขยาย หัวใจเต้นเร็ว หายใจถี่ขึ้น หิวน้อยลง ตัวสั่น เกร็ง กัดกราม เคลิ้ม ลอย เสียว นี่คืออาการไฮหรือภาวะอารมณ์ทะยานขึ้นสูงจากการเสพสารเสพติด เมทแอมเฟตามีน หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของยาไอซ์นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ High Talk นะครับ กับ episode นี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของสุขภาพจิตนะครับ ก็จะมาพูดรวมๆเกี่ยวกับความคิดความรู้สึก ปมปัญหาในใจหรือ อะไรที่มัน ยังไม่ตกตะกอนในความคิดของเราอะนะครับ ก็ เอามาคุยกันใน episode นี้ละกันเคยพูดไปแล้วนะครับใน episode ก่อนๆว่า ถ้าเรามีปัญหาทางความคิดความเครียด ปัญหาอารมณ์ ปัญหาปมในใจเรื่องครอบครัวเรื่องงาน เรื่องเงินเรื่องอะไรปัญหาที่รุมเร้าเราอยู่เนี่ย เราสามารถปรึกษาได้ อะไรอย่างเงี้ยก็เคยพูดไปใน EP ก่อนนะครับ ก็ ถ้าใครยังไม่เคยฟังก็ลองกลับไปย้อนฟังก็ได้ หรือจะมา ฟังกันใหม่ใน EP นี้ก็ได้นะครับ พอดีมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เป็น โศกนาฏกรรมนะครับของ รุ่นน้องคนหนึ่ง ที่เกิดขึ้นนะครับ โดย น้องเขาได้ ฆ่าตัวตายนะครับใน ความเครียดในความ คิดที่เป็นลบอะคือน้องเขาพยายาม ฆ่าตัวตายหลายครั้งมากๆหลายวิธีมากๆแต่ก็แบบ รอดพ้นมาได้นะครับ ในส่วน ครั้งเนี้ย คือน้องเขาแบบ ก็หาวิธีจนสำเร็จนะครับก็ตอนนี้หลายฝ่ายก็ เข้ามาดูแลนะครับ ก็อย่าง คือน้องเขาเนี่ย ดื่ม ยาฆ่าวัชพืชยาฆ่าหญ้าครับ ดื่มเข้าไปแล้วก็ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้ว ก็ไม่ทันนะครับก็เลยเสียชีวิต ทีนี้ คือร้านขาย พวก อุปกรณ์การเกษตรพวกยาฆ่าหญ้ายากำจัดวัชพืชหรือ แลนเนตสารดักหนูสารฆ่าหนูอะไรพวกเนี้ย คือแถวนี้จะรู้กันว่า ไม่ขายให้น้องคนนี้ด้วยเหตุผลต่างๆใดๆทุกประการคือน้องเขามีปัญหาทางจิตอยู่แล้วนะครับ ก็ทุกคนก็รับรู้ปัญหาตรงนี้แล้วคือแบบ ทุกคนก็พยายามช่วย เหลือน้องด้วยการไม่ขายไม่อะไรให้แต่พอทีเนี้ย น้องไป อ้าง หาซื้อในก็ไม่ได้ไกลจากตรงนี้มากก็ บริเวณแถวนี้แหละครับแต่คือประสบโอกาสที่ เหมือน เจ้าของร้านไม่อยู่ แล้วพนักงานใหม่มาพนักงานใหม่ก็เลยขายอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือร้านก็ แบบคิดหนักนะครับแบบ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านก็สะเทือนใจเหมือนกันเพราะว่า น้องเขา ก็เป็นคนดีนะครับ ก็เป็นคนดีคนหนึ่งแต่เหมือน สติสตังค์ไม่ค่อยครบเท่าไหร่ ล้นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนขยันนะ ขยันทำมาหากินมากๆคือไม่อยู่นิ่งเลย คือพยายามทุกอย่างที่จะหาเงิน และ น้องเขาเนี่ย มีเงินเก็บนะครับ หลักล้านเลยเหมือนกันเป็น อายุ30ต้นๆแต่เสียดายที่น้องอ่ะ มีปัญหาทางจิต มีความคิดที่ เก็บไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เมื่อ ช่วงต้นปีก็เกิดเหตุการณ์กับน้องก็คือ น้องอยู่ๆก็เกิด มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็คืออยู่ๆก็กลายเป็นคนที่เดินไม่ได้ ไปพักใหญ่เลยแล้ว ช่วงนี้ก็เพิ่งเหมือนแบบว่าสุขภาพกลับมาฟื้นฟูละ กลับมาเดินได้บ้างแต่ก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ แต่ก็ ในตลอดเวลาที่ผ่านมา 2-3 ปีคือน้องพยายามฆ่าตัวตายตลอดเลยนะ อันนี้ก็แบบ เป็นความเครียดของเขาเนาะเป็นปมปัญหาในใจของเขาเราก็ไม่สามารถจะ ทราบได้แต่คือน้องเขาก็เคยเข้ามาพูดมาคุยว่า วันนี้กูจะตายแล้วนะวันนี้กูจะไปละวันนี้กูจะอย่างนั้นอย่างนี้ให้ได้มาพูดหลายครั้งนะครับแต่เราก็ไม่ได้สนับสนุนน้องถูกไหมมันก็ พูดเชิงให้กำลังใจไปแหละพูดเล่นอะไรกันไปปกติแต่ก็ เราก็ไม่คิดว่า เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นจนได้เพราะว่าน้องทำไป เหตุการณ์ตรงนี้ทำให้รู้สึกแบบ มันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อน เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเป็นความคิดแค่วูบเดียวนะครับที่เกิดขึ้น ก็เลยอยากจะ ฝากบอกทุกๆคนที่เข้ามาฟังในพอดแคสต์ เข้ามา รับรู้ด้วยกันเนี่ยว่า ถ้าเรามีปัญหาในใจ มีความเครียดที่สะสมไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องครอบครัวเรื่องแฟน เพื่อน หลายๆอย่างคือที่มันทำให้เรารู้สึก มืดแปดด้านก็ได้หรือไม่ต้องมืดแปดด้านก็ได้คือ อยากหาที่พึ่งอยากหาที่ระบาย โทรไป ที่กรมสุขภาพจิตได้นะครับ1323นะคือโทรไปปรึกษาโทรไปคุยได้เลยนะครับถ้า ไม่สะดวกที่จะพูดให้ใครฟังไม่สะดวกที่จะ ไม่มีใคร ฟังเราหรือ ไม่สะดวกที่จะระบายกับใคร ไม่รู้จะระบายกับใครเลยก็ปรึกษากับกรมสุขภาพจิตได้มีเจ้าหน้าที่มีนักจิตเวช มีนักจิตบำบัดอะไรที่ คอยปฏิบัติหน้าที่ รับสายและพูดคุยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วก็รับฟังอยู่นะครับ หรือ ถ้าใคร รู้สึกว่า เราคิดว่าเราไม่ไหวแล้วแหละ มันต้องมีการรักษาเกิดขึ้น ก็อยากจะแนะนำว่าเข้ารับการ ปรึกษาหรือรักษาโดยตรง กับทางเจ้าหน้าที่กับทางจิตแพทย์ หรือนักจิตบำบัดโดยตรงตาม หน่วยงานที่ใกล้เราเลยที่เราสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล รัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนที่เราสะดวกเลยคือ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่กับสิทธิการรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ บัตรสุขภาพถ้วนหน้า30 บาทหรือว่าจะเป็นสิทธิ์ ประกันสังคม หรือจะเป็นสิทธิ์สวัสดิการข้าราชการ ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ ที่ ใช้สารหรือไม่ใช้สารก็ได้ แต่มีปัญหาในใจมีความอัดอั้นตันใจ เข้าไปปรึกษาเข้าไป ระบายได้นะครับหรือรับการรักษาเถอะก็ยังดี อย่า ปล่อยให้มัน กัดกินและทำร้ายเราไปเรื่อยๆนะครับเพราะ อย่างเคสตัวอย่างน้องที่พูดไปตอนต้นเนี่ยว่าคือน้องพยายามฆ่าตัวตายมาหลายครั้งด้วยความเครียดที่เหตุผลเล็กๆน้อยๆมากเลยก็คือ น้อง เหมือนไม่ได้รับอิสระในการ จะไปไหนต่อไหนอะไรอย่างเงี้ยครับคือแม่เป็นห่วงแม่ก็จะคอยตามเช็คตามนั่นตามนี่คือด้วยความที่น้องเองก็ล้นๆนะเนาะแล้วก็ขับรถขับราคือน้องขับรถยนต์เป็นนะครับขับมอเตอร์ไซค์ได้คือทำทุกอย่างได้หมดเลย แล้วก็อยู่แถวบ้านก็รับจ้างขนของเป็นส่งของอะไรอย่างเงี้ยขับซาเล้งส่งของอะไรปกติคือพูดคุยได้ปกติหมดเลยแต่ว่าเหมือนจะล้นๆหน่อยแค่นั้นเองแล้ว ก็ดูเป็นคนไม่คิดอะไรแต่ ก็เป็นคนที่คิดอย่างเงี้ยครับคือในใจเขาก็มีปมของเขาอย่างคนที่มาฟังในพอดแคสต์นี้ก็เลยอยากจะแนะนำว่า ถ้าปรึกษาได้ก็ปรึกษาดูคอยเช็คอาการตัวเองดู เบื้องต้นนะครับว่า สภาวะของเราในตอนนี้ มันอยู่ในสภาวะไหนอยู่ระดับไหนเรา ควรที่จะไปเข้ารับการรักษา ตามกระบวนการรักษาหรือเปล่าหรือว่า ยังไม่จำเป็น แค่ได้ระบายก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลอง โทรคุยดูเพราะมันเป็นโทรฟรีเนาะ เป็นบริการฟรีที่ภาครัฐ ให้ บริการกับประชาชนนะครับอันนี้ก็ลอง ใช้บริการกันได้เพราะว่ามันโทรฟรี ส่วน ขั้นตอนในการ กระบวนการรักษาและบำบัดเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ตามสิทธิและสวัสดิการที่ แต่ละคนมี ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับ ส่วน สำหรับผู้ใช้สารหลายๆคนเลย อันนี้ก็ต้อง รู้และ ต้องยอมรับนะครับว่า เมื่อเราใช้สารเนี่ย ร่างกายเรามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิด ที่เราสัมผัสได้ใช่ไหมและ สมองเราเนี่ยมันจะถูกกระตุ้น ทุกครั้งที่ใช้งานและในทุกครั้งที่ใช้งานเหมือนกัน มันก็จะทำลายสมองและระบบประสาทส่วนกลางนะครับนั่นก็คือมันจะทำให้เราเนี่ย มีภาวะทางจิต ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า ก็ได้ อาการอาจจะไปทางนั้น หรือบางคนอาจจะ มีความคิดเชิงลบอย่างตัวอย่างของน้องที่พยายาม ฆ่าตัวตายในหลายๆวิธีอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอยากทำร้ายตัวเอง จนถึงรุนแรงไปถึงพยายามฆ่าตัวตายเหมือนที่น้องทำนะครับก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครที่ รู้จัก หรือใครที่อยู่ใกล้ตัวอยู่ในสังคมเดียวกัน ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยฉะนั้น อันนี้เป็นห่วงมากเลยอยากให้ เข้ารับ การ วินิจฉัยการตรวจเช็คแล้วก็ รักษาบำบัดตามกระบวนการตามลำดับขั้นนะครับ ลองกันก่อนก็ได้นะจริงๆแล้วคือลองโทรไปเพื่อ วิเคราะห์เบื้องต้นก็ได้ครับว่าเราเนี่ย มีอาการหรือพฤติกรรมที่ส่อ ไปทาง มีปัญหาไหม เหมือนจะมีแอปในมือถือเหมือนกันนะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันพอดีอันนี้เป็นพูดสดไม่ได้มีการเตรียมสคริปต์อะไรใดๆเพราะว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้น ก็เลย นึกออก แล้วก็อยากทำพอดแคสต์ขึ้นมาเพื่อ เตือนหลายๆคนเตือนทุกๆคนที่ อยู่ในสังคมเดียวกันที่เข้ามาฟังในพอดแคสต์นะครับ ฉะนั้น อยากให้ทุกคนเช็คตัวเองบ่อยๆเช็คอย่างสม่ำเสมอนะครับ ใครที่มีความเครียดมีความคิดมี อะไรที่แย่ๆหรือว่าโลกสวยเกินไปอะไรที่มัน ไม่โอเคกับเราแล้วกัน ลอง หาคนคุย คืออย่างหลายคนก็เลือกมาคุยกับผมก็มีผมก็ให้คำปรึกษาไป ใน ระดับที่พอคุยได้ที่พอจะให้ได้เนาะเพราะผมเองก็ผู้ป่วยจิตเวชคนหนึ่งตามที่เคยแจ้งไว้ในหลายๆ EP นะครับผมเองก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในกระบวนการรักษาและบำบัดนะครับ ทั้งนี้ ผมก็จะ รับฟังและพูดคุยได้แต่ จะไม่เคยสนับสนุน หรือไม่เคยแนะนำยาอะไรให้ใครใช้นะครับก็จะเป็น คอยคุยคอยเช็คว่าเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเองอาจจะไม่ค่อยได้บ่อยเพราะบางทีแชทมันก็เยอะ แล้วหาไม่เจอจริงๆเพราะข้อความมันทับถมกันนะครับหรือบาง บางคนอาจจะเลือกไปคุยกับ สายด่วนกรมสุขภาพจิตอย่างที่บอก 1323 อย่างเงี้ยนะครับโทรไปได้เลย คือเขารับการตรวจเช็คการ วิเคราะห์เบื้องต้นก็ได้นะครับอยากให้ทำกันเพราะว่า ไม่อยากให้ถึงขั้น ร้ายแรง จนต้องเป็นโศกนาฏกรรมอย่างที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว ที่ อย่างผมเจอนะครับ อันเนี้ย ก็ เป็นห่วงทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนใช้สารทุกท่านเลย คอยเช็คอารมณ์ตัวเองดีๆเพราะว่า พอเราใช้เนี่ยอารมณ์เราจะเปราะบางแล้วก็ อ่อนไหว มันสวิงได้แบบง่ายมากแล้วก็ ขึ้นก็ขึ้นสูงลงก็ต่ำแบบ มิดเลยก็มีนะครับฉะนั้น อยากฝากไว้ กับทุกคนเลยว่าคอยดูแลตัวเองแล้วก็เช็คตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ส่วนผู้ใช้สารก็ขอให้ มีช่วงพักช่วง ปลอดสารบ้างก็ยังดีนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนนะดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับใน EP นี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดคือ อยากมาเตือนทุกคน ให้ตระหนักถึง ตัวเราเองสุขภาพจิตสุขภาพกายของเรานะครับมันก็ค่อนข้างสำคัญ ยังไง EP นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ